สวัสดีครับวันนี้เราของนะปอนจากช่อง Y-P VLOG นั่นเองนะวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องอีกแล้วนะครับไม่รู้ อี พี เท่าไหร่จำไม่ได้นะฮะมัน ห้าหกเจ็ดนี่แหละครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็สั่งของมาจากร้านแวนกัสนั่นเอง อ่าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ อ๋อจากบริษัท จี เอ็น ที มาส่งนะฮะ ที่อยู่นะที่อยู่ร้านเขา ร้านนี้วาสกาส กาเซตหรือกาสก็ไม่รู้ อ่านไม่ค่อยออกอะไรนะอันนี้ก็ไม่ได้มีคัตเตอร์ครับเดียวจริงครับมือครับมือมือ ทำไงวะเนี่ย ยังไงดีนะ นี่นะครับ มันจะมีกล่องอยู่ อืมทำไมใช้ได้บัตรไม่สอนแล้วกัน เลย กล่องเป็นมือถือกล่องอ่ะ นี่ อ่ะอึ๊บ อืม อืม อืมเสาหักไปแล้ว ล่าสุดเสาหักไปแล้วครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ อืม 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 รีบหยิบคัตเตอร์มาเอาละเอาละ ได้แล้วครับ แล้วก็นะครับจะมีคนขายของนะครับบ้างนะครับขออภัยด้วย รบกวนนิดนึง อืมโอเคนะ อืมโคตรแน่นหนาครับ ก็ของจะบิน เขาก็ของมันก็บอบบางนะว่า อืม คิวอาร์โค้ดเลย ดูกล่องผ่านดูกล่องผ่านเลยเก็บกล่องไว้ ใส่ไว้อะปากกาปากกาไม่ได้ติดพัง ใส่ใส่ไป โอเค โอเค สภาพเราจะสั่นๆนะครับอยู่ นี่ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาไม่ได้เตรียมเลยครับเพิ่งส่งของเรียวเลยฮะ ถ้าอยากให้ผมอยากถ่ายทำดีๆก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดชมกด ดูไว้เยอะนะ กดแชร์ไว้ให้เพื่อนๆดู คน ที่ชิปตัดไปนี่ โอเคต่อกันเลย เก็บกันต่อนี่อ่ะ อ่ะ อ่ะสวยเกิน เดี๋ยวต้องใส่ปากกาใช่ไหม เดี๋ยวได้ อืมโอเคขาดไป ต่อจากเมื่อกี้ไฟล์มันตัดไปฮะขอโทษอภัยด้วยนะฮะ อ่า ต่อดู โอเค นะครับเดี๋ยว โอ้ เช็ด เดี๋ยวนะ โอเคข้างในกล่องก็ธรรมดาอ่ะธรรมดาไปแล้ว นี่คือสองอันนี้ โอ้แพ็คค่อนข้างดีอ่ะ เฮ้ยโอ้ เอาว่าเอาเรื่อง เอาละเอาละสองอัน นี่คืออีถุงถุงถุง ตั้งครับ อุ้ยขี้เลยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไป โอเคเปิดมาเดียวนะ What the fuck shit เดี๋ยวนึงนะครับเดี๋ยวมา ขอย้ายสถานที่แป๊บ แบตจะหมด โอเคครับมาต่อกันเลย ครับ ขอโทษ อ่าสถานที่เป็นสถานที่แป๊บนึง ย้ายไปแล้ว ใช่ ว้าว Shadow Granny กดเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย ภาพดีมากเลยกองแกงเลยอ่ะ กองแกงเลยไม่กองแกงโอ้ ภาพดีมาก ดูดิ ดู ดูเลนดิ ไปส่งเข้าในเลนนะ นี่ ถ่ายไป อือหือ ใช้ได้ จะกดใส่ใน อันนี้ก็ซื้อมาประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะเป็นวินเทจ จากร้านแวนกัสนะฮะอย่าทิ้งฮะขอบคุณมากนะที่ลดราคาให้ผมก็จะ รีวิวอย่างดีเลย อันนี้มันเป็นสีทองฮะ แต่ในกล้องมันจะเป็นสีเงินแล้วแสงมันเยอะนะ เป็นสีทองเงามาก ถ้าดูของจริงโคตรสวยอะ แต่กล้องผมกากครับ เอามาอีกอันนึง สีฟ้า โอเค เชดโด โอ้ สวย สองปิดอันเปล่าวะ ตรงปกอยู่นะ ก็ไม่ได้สองอันนี้ โอเค ตรงปก ตอนแรกนึกว่าส่งผิดอัน โอเค จะได้จะได้ สวยสวยสวย เดี๋ยวของติดออกก่อนครับ จะประกอบ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค เท่นะ เท่จ๋าเลย ก็สวยงามมากเลยครับแบรนด์นี้ขอขอขอบคุณที่ราคาผม อันนี้มาสองร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยห้าสิบปกติก็ประมาณสี่ร้อยบาท แต่เขาลดเหลือให้สองร้อยห้าสิบแต่แต่ถ้าซื้ออีกอันนึงได้สามร้อยบาท แต่ผมเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามันจะอุดหนุนใหม่นะขอบคุณมากครับสำหรับแว่น สวยๆเท่ๆ ของลีนครับ นี่ครับของลีน อันนี้สวยสวย สอง ผ้าค่อนข้างดีอยู่นะ ผ้าดีมากเลยนะ ผ้าดีมากเลยนะ ผ้าดีมาก นี่ก็เฟี้ยวมากเลยนะแว่นเฟี้ยวเฟี้ยวมาก ก็ นี่ใช้เวลาประมาณอันนี้ ใช้เวลาประมาณขนส่งประมาณวันเดียว สั่งไปเมื่อวาน วันจันทร์วันจันทร์ผมโอนให้ตังค์ให้เขา วันจันทร์วันนี้วันพุธนะฮะวันพุธอัดคลิปวันพุธที่เออเดี๋ยวนะ ยี่สิบนะฮะขอโทษเมื่อกี้ตัดไปแล้ว <laughs> มือไปโดนกดปิดอัดนะฮะ ขออภัยด้วยนะคลิปนี้อาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยไม่เล็กน้อยใหญ่มาก ไว้ชาร์จแบตครับชาร์จแบตชิวจัด นะครับ สำหรับแบรนด์สวยๆกับร้านนี้ก็ไปเลือกซื้อเลือกหาเนี่ยราคาถูกแม่ค้าใจดีลดได้ต่อได้ครับไม่ได้ต่อเลยนะครับเขาลดให้เองครับขอบคุณมากนะครับผมจะรีวิวให้อย่างงามเลยครับ นี่นี่งามเลยสวยมาก แบบอย่างโอมอะอย่างโอก็ใส่กันนะฮะ ผมชอบแบบพวกวินเทจมากกว่าพวกวินเทจไม่ชอบแบบ แฟชั่นในพวกแปลกๆสมัยใหม่เท่าไหร่ผมชอบแบบวินเทจแบบดำๆทองทองน้ำตาลตาลเหลืองสีเหลืองมาเนี่ยผมชอบมาก เป็นเสกผมเสกมาติดอย่างโอมากช่วงเนี้ย คือ ต้องผมขอเล่าหน่อยนะครับขอเล่าหน่อย <laughs> อาจจะฟังไม่ฟังแล้วแต่ผมชอบอย่างโอมาประมาณตั้งแต่ป ห้า ปห้าปหกอ่ะ คือผมฟังเพลงแรกก็คือดูไว้ตอนนั้น คือเพื่อนผมเปิดจากมือถือทูอ่ะไอเป็นปุ่มกดอ่ะ ผมกดรู้จักใช่ไหมครับทุกผู้ชม เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ปึ้มโอเคอ่านั่นแหละปุ่มกด ถ้าไม่อินเสิร์ตภาพขอโทษเลย อาจจะลืม อ่าเป็นปุ่มกดแบบทูอ่ะ อันนั้นเท่าไหร่ว่า เก้าร้อยกว่าบาทมันห้าร้อยมั้งสามร้อยไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันเมื่อก่อนเพื่อนมันเอาไปใช้มันซื้อมาที่โรงเรียนเอาใช้พ่อแม่มาซื้อให้อ่ะ ตอนนั้นผมก็ไม่มีโทรศัพท์ผมก็เปิดฟังกันตอนนั้นผมมาทำเวรมั่งทำเวร แล้วเพื่อนผมก็น่าจะเรียนพิเศษนี่แหละกับครูเขา น่าจะเรียนพิเศษอังกฤษเนี่ยทำไม นั่นแหละหรือเปล่าหรือมันทำเวรเนี่ยจำไม่ได้หลายปีอะ ตั้งแต่ ตอนที่ผมอยู่มสองอ่ะอ๋อปหก ไอ้ปหก ปหนึ่งปสองสามสี่สี่สามสี่ปีอ่ะมาสามสี่ปี นั่นแหละครับ ก็แบบผมเรียนดูไปแบบตอนแรกก็ อืมก็เฟี้ยวนะโอ้ก่อนผมสะผมติดเพลงบางระจันของแอดคาราบาวมาก ฟังแล้วผมมาเปลี่ยนฟังแนวแบบฮิปฮอปตั้งแต่เพลงนั้นแล้วก็เริ่มผมก็เริ่มไปวันแรกผมก็ไป เปิดฟังแล้วผมก็ไปฟังเพลงมันเลยเอ้า ไปเปิดในจุ๊กมั้งเออจุ๊กแล้วก็ค้นหาว่าเพลงอะไรไม่รู้จำผมผมเขียนชื่อมั่วๆผมจำเพลงเพื่อนไม่ได้ผมบอกจำไม่ได้จริง นะไว้ไปฟัง แล้วก็ไม่น่าใช่เพลงใช่เพลงนี้โปะวะไม่ใช่เพลงนี้แล้วก็วันมาใหม่ผมก็ไปถามเพื่อนใหม่มันชื่อเพลงว่าอะไรผมก็จดในหนังสือเลยเขียนตัวใหญ่เลยดูไว้ไว้เปิดฟังให้กูเฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก ตั้งแต่วันนั้นผมเริ่มติดตามเขามาตลอดเลยพวกเขาเฟี้ยวมาก เพลงมันจริงใจจริงๆมันแบบเพลงมาจากชีวิตจริงอ่ะผมเข้าใจผมเรียว แม่งเรียวจริง ผมเข้าใจเลย แล้วก็ติดตามก็เลยไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของเขาก็ติดตามก็ตัดเลียนแบบนิดนึงอะไรที่แบบพอได้ก็ซื้อมา อะไรไม่ได้ก็ซื้อผมก็ยังมีอัลบั้ม Bangkok Legacy อยู่นั้นผมไม่รีวิวครับผมตอนนั้น จะใครอยากให้รีวิวก็ขอยอดวิวสัก ยี่สิบพอ นะยอดวิวนี้คลิปนี้มายี่สิบไว้เอา Bangkok Legacy มารีวิวให้ นะ ในวันนั้นผมก็ติดตามพวกฮิปฮอปมันก็มี เป็นไอดอลผมในนั้นนะครับผมแล้วก็มี ทู พี วีซอไซที่ไปดูรายการแรปเปอร์คนนั้นแบบ ฟังแบบลามแบบ เข้าหูเลย ติดตามใจเขาเป็นใครว่าต้องไปติดตามต้องไปสืบค้นประวัติเหมือนอย่างโอมาไปสืบค้นสืบค้นประวัติเขาอายุเท่าไหร่เขาชื่อยังไงเขาชื่อจริงว่าอะไรเขาบ้านเขาอยู่ที่ไหนหรือเขาอยู่ในวงการกี่ปีหรือเขาทำอะไรช่องเขาเป็นยังไงผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เขาให้หมดเลยฮะ ก็ สำหรับเพจสำหรับ Facebook ตอนนี้ ก็ของเขาอย่างโอมก็เยอะมากนะ YouTube ก็เยอะดังมากตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมา เปิดกล่องนะครับเปิดกล่อง Mystery Box ตรงนี้นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเยอะกดติดตามกดดูเยอะแชร์ให้เพื่อนดูเยอะนะครับผมจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาแล้วผมจะ ให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย